สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านนะคะวิดีโอคลิปนี้นะคะครูมีเสื้อตัวนี้นะคะ ครูมีเสื้อตัวนี้ นะคะครูมีเสื้อตัวนี้มาแบ่งปัน ลักษณะของการถักนะคะจะเป็นการถักลายง่ายๆครูจะเรียกว่าลายตัววีแล้วกันนะคะแต่ลายตัววีของครูเนี่ยจะใช้ลักษณะเป็นพอหนึ่งคอ นะคะจะใช้ลักษณะเป็นพอหนึ่งคอ ถักลงในช่องเดียวกัน จะขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ลักษณะของลายจะเป็นลายง่ายๆถักไม่ยากนะคะเราจะเล่นด้วยสี นะคะเห็นไหมว่าครูจะเล่นด้วยสี มองเห็นไหม นะคะ ครูจะเล่นด้วยสีเสื้อ อันนี้แล้วแต่เลยนะว่าใครอยากจะได้แบบ ลักษณะของสีแบบไหนอันนี้แล้วแต่เรานะคะเราสามารถที่จะถักเล่นสองสีสามสีก็ได้ ลายจะเป็นลายไม่ยากไม่ซับซ้อนนะคะ ตัวเสื้อจะเป็นตัวเสื้อ ตรงๆธรรมดาแล้วข้างล่างก็จะมีจ้ำนิดนึงนะคะครูจะสอนจ้ำข้างล่างแบบนี้นะคะอันนี้ตัวต้นแบบนี้ครูใช้ไหมพรมขนาด4พายถักนะเป็นลักษณะเราจะทำลักษณะเป็นเสื้ออุ่นไง นะคะถ้าใครจะใช้ไหมพรมที่มากกว่าขนาด4พายก็ได้เราใช้5พาย8พายก็ได้นะคะลักษณะของ ขนาดของเสื้อเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับไหมที่เราใช้ด้วยแต่สำหรับต้นแบบเนี่ยครูใช้4พายในการถัก ลักษณะของตัวเสื้อจะเป็นการถักจากบนลงล่างนะแล้วก็จะแยกแขนในตัวนะคะ ตรงแขนนี้ครูก็จะทำจ้ำๆเห็นไหมนะคะจะสอนทำจ้ำๆอย่างนี้ซึ่งไม่ยากนะคะตัวแขนจะจ้ำแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นจ้ำหน่อยๆตามชอบนะคะสีก็จะเราจะเล่นสียังไงก็ได้ตามชอบ เนาะลักษณะของเสื้อก็จะออกมาเป็นสไตล์นี้นะคะจะเรียบๆแต่ก็จะเก๋ๆสวยแบบเรียบๆเก๋ๆนะคะ วิดีโอต่อไปก็จะเป็น วิธีการถัก นะคะอย่างที่ครูบอกไหมที่ใช้เนี่ยต้นแบบครูใช้ไหมพรมขนาด4พายแต่คุณสามารถใช้ไหมชนิดอื่นๆก็ได้ เอาตามชอบนะคะลักษณะของการสอนครูจะสอนแบบลักษณะพื้นฐาน คุณสามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนตามขนาดของคุณได้เวลาถักนะคะเวลาถักตามครู ถ้า รอบอกที่ใกล้เคียงนะคะถ้ารอบอกที่ใกล้เคียงก็ขึ้นตามได้เลยนะคะพอขึ้นตามแล้วลองสวมดูว่าสามารถที่จะสวมลงหัวเราได้ไหมถ้าสวมลงหัวเราได้คุณถักตามครูไปเลยเพราะรอบอกเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการรวบใต้วงแขนนะคะรอบอกเราจะขึ้นอยู่กับการรวบวงแขน ซึ่งถ้าสมมติว่ารอบอก ขนาด วงแขนเราได้แต่รอบอกมีปัญหาเราก็จะใช้วิธีเพิ่มใต้วงแขนนะคะฉะนั้นขึ้นตอนแรกถ้าไซส์ไม่ต่างกันจนเกินไปนะคะถ้าไม่ใช่ไซส์ประมาณ 44 46 50 เนี่ยถ้าไซส์ขนาดนั้นจะต้องนะคะจะต้องเพิ่มขนาดในการขึ้นแต่ถ้าไซส์อยู่ที่ประมาณ 38 ถึง 40 42 ขึ้นตามครูได้เลยนะคะ วิดีโอต่อไปก็จะเป็นวิธีการถักนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆช่องทางนะคะขอบคุณค่ะ